ครับวิธีการ format เครื่อง Sunmi รุ่น V สาม นะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชันขายหน้าร้านพวก รอย Word อะไรพวกนี้นะครับ ให้เข้าไป logout ก่อนนะครับ ลงชื่อออกนะฮะแบบนี้คือลงชื่อออกแล้วนะครับ ส่วนพวกแอปพลิเคชัน Grab Delivery ต่างๆนะครับ ต้องโหลดใหม่แล้วก็ล็อกอินใหม่นะครับ โอเค อันดับแรกวิธีการนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ หาเมนูชื่อว่าระบบนะครับ แล้วก็ตัวเลือกการรีเซ็ตครับ แล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลเลยนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดอีกทีหนึ่งอ่า แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเขาจะหมุนหมุนแล้วก็โหลดใหม่มาเป็นหน้าแรกเป็นหน้า Hello นะครับ เดี๋ยวผมจะ pause คลิปไว้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นหน้า Android แบบนี้นะครับ มันก็จะมีโลโก้หมุนๆแบบนี้นะครับ รอต่อไปนะครับ อ่าโอเค มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับ โอเค แล้วก็ทำการทำตอนเขาเลยนะครับ กดตัวลูกศรตัวนี้ไปนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นอังกฤษไปก่อนก็ได้นะครับ กด start นะฮะ กด agree นะครับ อันนี้ให้ connect mobile network ก็คือการใส่ซิมนะครับ ใครที่ไม่ได้ใส่ซิมก็กด skip นะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ แต่คนที่ใส่ซิมเดี๋ยวเครื่องเขาจะต่อต่อตัวซิมเองเลยนะฮะ อันนี้ก็เลือก Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับผม ก็ต่อแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะฮะโอเค พอต่อ Wi-Fi ได้เดี๋ยวเขาจะจะไปหน้าต่อไปให้ทันทีเลยนะครับ หน้านี้ก็รอนะครับ รอต่อไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าเขาจะหยุดหมุนนะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับโอเค พอหน้านี้ปุ๊บกดไม่ copy นะครับ don't copy นะฮะรอนะครับ โอเค หน้านี้เป็นการ sign in ตัว Google Play Store นะครับ ใครยังไม่อยาก sign in ก็ข้ามไปก่อนได้แล้วผมจะข้ามไปก่อน และอันนี้ก็ข้ามครับ skip นะครับ กด more นะฮะ more แล้วก็ accept อันนี้เป็นการตั้งค่าตัว PIN ล็อกหน้าจอนะครับ ก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็ skip anyway ครับ โอเคหน้านี้คือ activate เครื่องนะครับ ให้กด next ได้เลยนะครับ โอเค เครื่องก็จะเข้ามาหน้าจอหลักนะครับ แอปพลิเคชันที่เราใช้เราต้องโหลดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store ตัวนี้นะครับ Play Store แล้วก็ล็อกอิน Gmail เราเข้าไปนะครับ แล้วก็โหลดทีละแอปที่เราใช้งานแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ โอเค ประมาณแค่นี้เลยนะครับสำหรับการ format เครื่อง Sunmi V สาม ครับ